ปตท.สผ.โครงการ เอส หนึ่ง สนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนกว่า สิบ ล้านบาท วันอังคารที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แหล่งน้ำมันสิริกิติ์ ปตท.สผ.โครงการ เอส หนึ่ง ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษา ปตท.สผ.โครงการ เอส หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่นักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอบางระกำจำนวน สามร้อยสามสิบสาม ทุน และในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพิษณุโลกจำนวน แปดสิบสอง ทุนรวมจำนวน สี่ร้อยสิบห้า ทุนรวมงบประมาณกว่า แปดแสน บาท ณ หอประชุมโรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษาอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก โดยได้รับเกียรติจากนายทรงพลวิชัยขัทคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้บริหารปตท.สผ.โครงการ เอส หนึ่ง นำ โดยนายสรายุทธ นิมฤทธิ์ ผู้จัดการอาวุโส ฝ่ายปฏิบัติการผลิตโครงการ เอส หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหล่งน้ำมันสิริกิติ์ ปตท.สผ.โครงการ เอส หนึ่ง ได้จัดสรรงบประมาณเพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่ปฏิบัติงานโครงการ เอส หนึ่ง รวมทั้งบุตรข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครอบคลุมพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก และสุโขทัย ตั้งแต่ระดับอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษา อาชีวศึกษาจนถึงระดับปริญญาตรีรวม เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นกว่า สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ปตท.สผ.ได้มอบงบประมาณสนับสนุนการจัดซื้อเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เอ อี ดี เพื่อสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพของสถานพยาบาลในการช่วยเหลือผู้ป่วย ให้ได้รับความปลอดภัย และเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน โดยมอบให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกจำนวน สาม แห่งรวม เป็นงบประมาณกว่า สองแสน บาทได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปรือกระเทียม สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงกอก สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมแสงสงคราม